ผงเขียวกะจีครับนี่ครับเขียวกะจีต้นไม้ใบห่าเต็มไปด้วยต้นไม้ใบห่าครับน,นี่จะโตครับนี่ครับเล่นไรเนี่ยอาเรอาเร่นะครับนี่ครับ,รบชอบกินเมือเดือครับจะเข้ามากินเมือเดือทุกวันเลยนี่ครับ เขามากินมะเดือทุกวันเลยนะครับนี่นะครับเขามากินมะเดือทุกวันเลยจ้า,านี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูลูกนะครับลูกมะเดือนี่ครับลูกมะเดือสีแดงๆน่ครับเออนี่ครับสีแดงๆเนี่ย นี่ครับสุกเต็มต้นเลยครับนี่ครับนี่ลงเดือครับวัวชอบกินนี่พามากินข้างในนี้นะครับนู่นะครับสายชนน้อยครับสายชนใหญ่พามากินครับนี่จะโตครับอะไรมิโลครับ เล่นอยู่คนตัวเดียวครับอีกตัวไม่มาครับไปแล้ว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 นี่นะครับอุดมสมบูรณ์มากเลยครับลิมหอยลิมหนองครับลิมในชายป่าของบ้านน้ำาพุนะครับดูนะครับดูเลยนะครับชายป่าต้นไม้ใบหญ้านะครับ ฝากหรือลืมฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อเป็นความกำลังใจนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปวิดีโอหรือว่า youtube ทำคลิปต่างๆนานาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับดูรับฟังน,นะครับพี่มีน้องก็บอกกันบอกเล่า90นะครับบอกต่อกันไปนะครับ บอกให้ติดตามช่องทนชัยพารรยนะครับจะได้ไม่พลาดีหน้าต่อไปนะครับ่จะได้จัดทำทางวิดีโอทั้งคลิปทั้งไลท์ทั้งต่างๆนาน,นาน,นะครับให้ได้รับชมรับดูรับฟังได้เราาไปเล่นสังสรรค์กันเยอะๆนะครับกดติดตามนะครับ เอาละเอาละครับหยอกกันครับหยอกกันหยอกกันงั้นก็พอแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ